พี่
ครับ
เป็นไงบ้างครับทดลองเมื่อกี้
โอ้เหวอไปเลยครับ
นั่งรอแบบเซเลบดิบางดีนยังไงรอแบบเซเลบ โอ้โห
น้องเปิดแอร์สินี่แบบถือว่าหล่อไหมพี่
อันไหนฮะ
แบบผมเนี่ยหล่อปะ
อันไหน
ได้อยู
อันไหน
่
พี่บอกว่าได้อยู่นี่คือไม่หล่อ
ได้อยู่คือไม่ได้
ทุกคน สวัสดีครับผม DEEN VLOG นะครับ สวัสดีครับผม DEEN VLOG นะครับผมดีใจมากทุกคนดูวิดีโอนี้อยู่วันนี้ตื่นเต้นมากครับทุกคนโอ้บอกเลยทุกคนไม่ได้ตื่นเต้นธรรมดานะทุกคนเราแบบเดินทางมาแบบฉุกละหุกกระทันหันพวกภาพมากทุกคน
ตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากผมบอกเลยว่าตื่นเต้นมากบอกว่าเดินทางจากหาดใหญ่เมื่อวานทุกคนมาถึงกรุงเทพมหานครในช่วงนี้ผมมาจากนราธิวาสทุกคนบอกเลยว่าผมไม่เคยแบบตื่นเต้นขนาดนี้มาก่อนนี่ทุกคนวันนี้นะฮะเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะฮะทางทีมงานของพี่วูดดี้นะฮะทุกคนเขาเชิญมาออกรายการวูดดี้โชว์ครับทุกคน ตอนนี้นะฮะทุกคนเราเข้ามาคือเขากำลังจัดทีมงานกำลังจัดเตรียมอยู่นะทุกคนเรายังถ่ายไม่ได้
โอ้ยเหมือนซันนี่เลยอ่ะแบบนี้
จริงเหรอ
โอ้ย
ถ้า
ภาพเหมือนที่ภรรยา
ปิดตรงนี้ด้วยโอ้ยิ่งเหมือนอ่ะ
เขาบอกว่ายังถ่ายข้างในไม่ได้นะฮะแต่ผมจะให้มาดูห้องแต่งตัวของแบบ เซเลบอะไรเงี้ยทุกคน
วาเกโน่กิโตสำคัญ
มาทุกคนมา โหนี่เป็นที่แบบแต่งตัวของดาราเวลาเขามาทุกคนนี่มีสระผมแบบนี้ทุกคนมา โอ้โหตกปุ๊บทุกคนดูมีทีวีมีองค์มีแอร์ทุกคนที่นั่งแบบ
โอ้โห
ออกไหม เดี๋ยวเรารอพี่วูดดี้มานะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราถ่ายต่อทุกคนมาเราไปนั่งรอกัน
ดู นั่งรอแบบเซเลบดิบางดีนยังไงรอแบบเซเลบ โอ้โห
ขี้ตูดมากเลย
น้องเปิดแอร์สิ
เนอะ
น้องเปิดแอร์สิ
เหมือนไม่เป็น
สวัสดีครับพี่วูดดี้ พี่วูดดี้สบายดีไหมครับโอ้ยพี่วูดดี้ผมได้เจอพี่ตัวจริงแล้วกอดพี่กอด
นี่
เขามาแล้ว
มา
เฮ้ยพี่วูดดี้เป็นไงบ้างเป็นไงพี่ชาย
Yo man man man
Yo what's up bro man man <laughs> เราจะทักพี่วูดดี้ยังไงเดี๋ยว
ทำอะไรก้ม
จ้าสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เป็นวันซ้อมนะฮะไม่ใช่วันถ่ายจริงถ่ายจริงจะเป็นวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศแบบคร่าวๆนะครับทุกคนเดี๋ยวจะจัดเต็มในวันพรุ่งนี้ทุกคนเห็นพี่วูดดี้ไหมดูเห็นปะ ดูนี่ทุกคนดูพี่วูดดี้
อยากให้พี่ลองดู
พี่ครับในบรรดาแขกรับเชิญเนี่ยทีมเรานี่คือแบบบ้านนอกสุดนี่ <laughs> ผมตื่นเต้นกับทุกอย่างเลยเดี๋ยวเราจะ เข้าไปซ้อมกันก่อนนะฮะแต่ผมถ่ายเยอะไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงผมก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพี่วูดดี้รออยู่ข้างใน ไปกันครับทุกคนไป สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะฮะเป็นวันใหม่เป็นวันถ่ายจริงๆนะครับทุกคนตื่นเต้นมากๆพี่วูดดี้น่าจะมาถึงแล้วในรถนี่มีทีมงานเขาเตรียมอุปกรณ์ของเราอยู่วันนี้ได้ไหมครับพี่
เดี๋ยวลองก่อน
เดี๋ยว
ก่อนอีกหนึ่งรอบ
เดี๋ยวเราน้ำแข็งมาเดี๋ยวเรามา test กันนะพี่
ได้ครับโอ้โหพี่ทีมงานเขาแบบเต็มที่กันมากผมเกรงใจมากเลยคือเมื่อวานทำไม่ได้ไง
บางอันนี้ถืออะไรมาด้วยคะ
อ๋อวันนี้ผมถือนี่ผมเอามาจากนราธิวาสเลยทุกคนใบไม้สีทองแห่งเดียวในโลกทุกคนมันสวยดีมันดูมินิมอลไอเนี่ยของ rare เลยมีโลโก้พี่วูดดี้มีโลโก้ DEEN VLOG มีวาบูแลแล้วก็มีเรือกอและจะเอาไปให้พี่วูดดี้มา
โอเคค่ะ
ทุกคนครับนี่พี่พ็อกกี้เขาบอกว่านี่พี่วูดดี้ฝากมานี่เป็นอะไรครับพี่
อะไรนะครับอันนี้เป็นแว่นที่ทำจากขยะพลาสติกรีไซเคิล
กล่องน่ารักมาก
เป็นแว่น
ราวยี่ห้อราวราวทำแบบตัดต่ออะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยเดียมกาเลเกอร์
เดียวเลยเหรอขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
แต่งหน้าครับแต่งหน้า
นี่แบบถือว่าหล่อไหมพี่
อันไหนฮะ
แบบผมเนี่ยหล่อ
อันไหนอันไหนบางอันนี้พี่เขาพูดว่าอันไหน
ได้อยู่
พี่บอกว่าได้อยู่นี่คือไม่หล่อ
ได้อยู่คือไม่ได้
ได้อยู่คือไม่ได้
เอ๊ะลูกได้เชื่อใครทำไมลูกดูดีจัง ลูกเหมือนลูกครึ่งเลยอ่ะ
หน้าออกฝรั่ง
ยังไง
เอ๊ะ
หน้าออกฝรั่งอ่ะพี่นะ
ยังไงวะลูกเหมือนลูกครึ่ง
ตอนนี้นะครับทุกคนเรามาลองอีกครั้งนะครับทุกคนดูเป็นสูตรใหม่คือทีมงานพี่วูดดี้แทบจะทุกคนตอนนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์กันหมดแล้วตั้งใจกันมากดู
สีก็ครึ่งไง
ความตวง
พี่ครับรู้สึกตัวเองเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือยังพี่
เริ่มไปแล้วฮะ
เดินดูทุกคน ทีมงานทุกคนเลยนะฮะโอ้โห จ้อจริงๆอ่ะ
ลองเอาอันนี้ใส่ในถ้วยเล็กก่อนไหมไอ้น้ำแห้งอ่ะลองทำดูดิว่ามัน
อ๋อลองทำกับถ้วยเล็กก่อนไหมคะ
เพิ่มอย่างละหนึ่ง
โอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับ นี่ โอ้มีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์ดูมันหนามันหนามากเลยนะพี่ มันหนาขึ้นนะพี่
จะขึ้นแล้ววอร์ม เอาคุณฟริดากอดให้กำลังใจสามีหน่อยค่ะ เห็นมือไม่กอด เอาเด้อบีโรซินคู่รัก
ตอนนี้เรากำลังจะออกรายการดูเห็นไหมเห็นไหมตื่นเต้นมากทุกคน ทุกคนครับตอนนี้แต่งหน้าอะไรเรียบร้อยแล้วนะทุกคนตื่นเต้นมากเดี๋ยวพี่เขาจะเปิดตรงนี้ทุกคนเปิดปุ๊บแล้วก็ผมจะทำเป็นบล็อกผมทำเป็นบล็อกกับมือถือปุ๊บสวัสดีครับทุกคน เนี่ยผมไม่รู้เป็นไงเหมือนกันทุกคนน่าจะตื่นเต้นมากใช่น่าจะทองแดง <laughs> ทองแดงน่าจะมาจริง โอ้ทุกคน สวัสดีครับผม DEEN VLOG นะครับดีใจมากทุกคนดูวิดีโอนี้อยู่ดูทุกคนผมอยู่วูดดี้โชว์จริงๆนะทุกคนดูอันนี้คือของจริงนะทุกคนดู background ดูทีวีโอ้ทุกคน
นี่จะไม่คุยกันเลยนะ
สวัสดีครับ
มาถึงก็ถ่าย vlog เลย
ใช่ใช่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้แป๊บนึงเรากินพริกเนี่ยจะไม่เผ็ด
สวัสดี ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ สตรอเบอรี่นะสตรอเบอรี่นะไม่ใช่ละ เดี๋ยวพักกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาลุ้นว่าการทดลองอันยิ่งใหญ่ของบังดีนจะปังหรือพังอย่าเปลี่ยนช่องครับ
ดูดีครับนี่ผมพามาจากนราธิวาส
ครับ โอ้อะไรครับนี่โอ้มีวูดดี้โชว์ด้วย
นี่ ใช่
คืออะไรอ่ะ
มีโลโก้ DEEN VLOG ด้วยนี่คือดอกไม้สีทองดอกไม้สีทอง ของนราธิวาสมีที่เดียว
เอ้ยใบไม้ใบไม้
อ๋อไปไม่
ใบไม้สีทองนี่คือใบไม้สีทองของนราธิวาสมีหนึ่งเดียวในโลกเลยพี่นี่จะเป็นสัญลักษณ์ของนราธิวาสเป็นเรือกอและแล้วก็ว่าว
โอ้ย
ใช่
จะเก็บไว้เป็นอย่างดีเลยนะมีชื่อรายการด้วยขอบคุณมากๆนะครับมาถ่ายรูปกันไหมอ่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ ครับขอบคุณมากครับพี่ ยินดีมากครับ ได้ครับพี่ พี่
ครับ
เป็นไงบ้างครับทดลองเมื่อกี้
โอ้เวอร์ไปเลยครับ ไม่เวอร์จริงเพราะว่าแบบ ฟองมันออกมาเยอะมากไม่เคยเห็นอะไรที่มันอลังการขนาดนั้นสนุกคือมันไม่ต้องปังหรอกก็คือพังอะสนุก
ใช่ใช่ ใช่ใช่มันสวยงามสวยงาม โอเคโอเค
เออพังอะคนดูเยอะ
จะเชิญมาอีกไหมคะพี่
ปังอะไม่ work เท่าไหร่และหลังๆก็เอาอะไรที่มันพังๆมาให้พี่ได้ดูอีกเยอะๆเลยนะครับ
โอเค ไม่ได้ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณนะครับ
ถนัด
ดีใจที่ได้เจอตัวจริงนะครับพี่จริงๆผมติดตามมานานแล้วแล้วก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่แบบได้แรงบันดาลใจมาจากพี่
ครับ ครับ
เกิดมาคุยตั้งแต่เกิดมาคุย
จริงๆเกิดมาคุยอย่างเงี้ยยอมนอนดึกอ่ะผมว่า
ดีใจดีใจ
ใช่ตั้งแต่พี่แบบทรงผมแบบ
แหลมๆใช่ไหม
อันนี้ได้แรงบันดาลใจไหม
แล้ว
แล้ววันนี้คุณก็ได้มีโอกาสมาที่นี่พี่ก็ดีใจได้มีโอกาสต้อนรับบังดีนมาสู่
ขอบคุณมาก
บ้านของเราเนาะเราได้ติดตามกันไปปีแล้วแล้วก็ชื่นชมสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณมอบให้กับผู้คนอยากให้รักษาน้ำใจแบบนี้ให้มันใหญ่ๆเข้าไว้เหมือนเดิมทั้งครอบครัวด้วย
ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับผม
นะครับและหวังว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับบังดีนกลับสู่วูดดี้โชว์ใหม่
ครับขอบคุณมาก
นะที่หลังเอาเรื่องปังๆมาอีกนะครับขอบคุณนะครับ
ได้ ครับได้ ขอบคุณมากนะครับบ๊ายบายครับพี่บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะผมบอกเลยว่าสนุกมากๆได้ถ่ายคลิปแต่ว่าเมื่อกี้พังนะฮะไม่ได้ปัง <laughs> แต่ว่าก็สนุกดีดีใจที่ได้มารายการแบบอลังการขนาดนี้นะฮะขอบคุณพี่วูดดี้มากๆแล้วก็ได้แรงบันดาลใจเยอะมากๆทีมงานพี่วูดดี้เนี่ยมืออาชีพแล้วก็แบบเต็มที่กับงานมากๆใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด sub นะฮะแล้วไปดูนะครับว่าคลิปหน้าผมมาทำอะไรต่อสำหรับคลิปนี้โชคดีครับ